สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักกันนะคะ ขอบคุณมากมายจากใจจริงที่เมตตากันและกัน มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานของ เป็น random นะคะของใครวันนี้นะคะ เป็น random เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะสิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเคย เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ จะเป็นพลังงานใครนะคะ วันนี้ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ จะเป็นพลังงานของใคร ราชินีถ้วยตัวตนของคุณนะคะธาตุน้ำพิจิกเมนกรกฎนะคะ พลังงานของวันนี้คือคุณมีพื้นฐานจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ใจดีนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่นะคะ กำลังมีความรักหรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะ แล้วก็6ดาบ คุณได้หลุดพ้นอะไรสักอย่าง คุณมีความสุขนะคะช่วงนี้นะคะ แล้วคุณได้หลุดพ้นคุณได้ข้ามผ่านอุปสรรคที่คุณมีอยู่นะคะ คุณเป็นตัว คุณมีอยู่ในพื้นที่ของตนเอง คุณได้ข้าม ผ่านอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะ ผ่านบททดสอบหรืออะไรที่ผ่านมานะคะ คุณได้ผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะคะ คุณได้ชัยชนะ ไม่ว่าความรู้สึก ไม่ว่าการงานหรือความรักนะคะ คุณได้หลุดพ้นแล้วนะคะ คุณได้ก้าวข้าม พลังงานที่แบบว่า ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณนะคะ คุณรักตนเองให้ความยุติธรรมของกับตนเอง รักครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่ที่ใจดีมีรักครอบครัวนะคะ คุณได้ หลุดพ้นแล้วนะคะ ถือไม้เท้าไม้เท้าคือการชัยชนะแล้วก็มีใบงอกออกมานะคะ ไม้เท้าในมือของคุณนะคะ เห็นไหมคะ คือการเริ่มต้นใหม่ การได้เกิดใหม่ คุณได้ชัยชนะ ไม่ว่าเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณมี toxic อยู่นะคะ คุณได้หลุดพ้นตรงนั้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มีความสุข The Chariot คุณจะได้เดินทางไปไหนหรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะ มีแผนเดินทางไกลหรือเปล่า ชีพจรลงเท้านะคะ The Chariot คุณชอบค่อนข้างที่แบบว่า เป็นคนที่แบบ รักความยุติธรรมชอบ ถ้าสมมติว่าเป้าหมายคุณ ทำอะไรคุณก็จะทำให้สำเร็จเอาชัยชนะมาให้ได้นะคะ คือคุณก้าวข้าม อุปสรรคที่คุณมีอยู่นะคะ แล้วคุณได้หลุดพ้น คุณได้เกิดใหม่แล้วนะคะ คุณมีการเดินทาง ไปสู่ทิศทางที่ดีการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้คุณมีความสุขราชินีตัวตนของคุณคือ คุณกินดีอยู่ดีนะคะ เป็น <coughs> คนที่จิตใจดีมีเมตตา อัศวินถือไม้เท้าเห็นไหมคะ ไม้เท้าคือการ The Chariot ขยายด้วยอัศวินถือไม้เท้า คุณจะได้เดินทางไปไหนสักแห่งนะคะ มาดูกันต่อนะคะ การเปลี่ยนแปลงไป สู่ทิศทางที่ดีนะคะ คุณได้เกิดใหม่ คุณได้แบบว่าคุณตั้งเป้าทำอะไรในช่วงที่ผ่านมา คุณลบพลังงานลบๆออก คุณเป้าหมายของคุณคือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วคุณมีความสุขคุณทำได้นะคะ วันนี้นะคะ มีความสุข คุณได้ตื่นรู้แล้วนะคะ ราชินีถ้วย ขยายด้วย The Hangman คุณได้อดทนรอคอยกับ ความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยื้อกันมาสักพักก็ได้นะคะ พลังงานวันนี้คุณได้ตัดสินใจบอก move on แล้วนะคะ คุณได้ก้าวข้าม ในความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณสิบดาบ สิบดาบคุณได้หลุดพ้นจริงๆนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ คุณได้หลุดพ้นไม่มีอะไรทำคุณได้นะคะ คุณได้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว มั่นคงเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ มีคุณพ่อพื้นฐานของคุณมีจิตใจดี มีเมตตาราชินีถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักขาเห็นไหมคะสิบดาบ ดาบ หันหน้าออกข้างคุณนะคะ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะ คุณได้หลุดพ้นจริงๆนะคะ วันนี้พลังงานของคุณมีความสุข คุณอยู่กับตัวเอง คุณมีความสุขแล้วค่ะ เป้าหมายถ้าคุณเร่งทำงาน คุณจะประสบความสำเร็จ คุณรักครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้พันไพ่วันนี้นะคะสิบดาบไม่สามารถไม่มีอะไรทำคุณได้ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นเสื้อเกราะ คอยป้องกันคุ้มครองคุณ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ พื้นฐานของคุณจิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคนไหนยิ่งชอบทำบุญอย่างนี้นะคะ ชอบนั่งสมาธินั่นแหละค่ะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆคนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา ดาบ10ดาบ ใบนี้คือเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ไม่ว่าอะไรก็เข้าถึงคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณมีแสงสว่างล้อมรอบ อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ล้อมรอบทั่วร่างกายเลยนะคะ โดยคุณแบบว่าอยู่แบบสวยๆหล่อๆสง่านะคะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ6ดาบขยายด้วย10ดาบ คุณได้หลุดพ้นนะคะ ฉบับนี้คือ10ดาบ หลุดพ้นอุปสรรค ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ วันนี้นะคะ มีความสุขมากนะคะ นั่งอยู่บัลลังก์แบบถือถ้วยแบบกินดีอยู่ดีนะคะ คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ แล้วก็จะได้เดินทางไปพักผ่อนที่ไหนสักแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ว้าว เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ The Sun ขึ้นมา ถ้าใครรอน้องก็จะมีน้องนะคะ The Sun คือไพ่คุณได้หลุดพ้นจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ย พลังงานของใครไม่รู้รับเอานะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ค่ะ เพราะว่าหลุดพ้นจริงๆ The Sun ขึ้นมาคุณได้ผ่านพ้น The Chariot คุณได้ชัยชนะไพ่อุปสรรคไพ่ชนะอุปสรรค ไม่ว่าเรื่องความรัก ไม่ว่าเรื่องการงานครอบครัว คุณมีแสงสว่างนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณไพ่ชนะอุปสรรคไพ่ความเจริญรุ่งเรืองไพ่มั่งคั่งไพ่แบบ ดีค่ะ <coughs> 6ถ้วย ถึงคุณหลุดพ้นแต่จะมีพลังงานคนเก่าๆเขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ มีพลังงานคู่อดีตจะกลับมานะคะ ถ้าคุณบอก คุณมุกออน คุณยื้อในความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ คุณคิดว่าไม่ยุติธรรมสำหรับคุณก็ได้นะคะ พลังงาน คุณได้หลุดพ้นจริงๆ คุณเป้าหมายของคุณคือไม่ว่าคุณจะทำงานครอบครัวคุณก็กินดีอยู่ดีมีความสุข คุณมีผู้ใหญ่ใจดีคอยเกื้อหนุนคุณเพราะความดีของคุณ เพราะความน่ารักของคุณ แต่มีพลังงานใครบางคนจะมาง้อขอคืนดีขอโอกาสนะคะ เขา ไม่ยอมสูญเสียคนดีๆอย่างคุณไปหรอกค่ะ เขาเพิ่งได้ The Hangman อาจจะเป็นพลังงานเขาคนนั้นเขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะ เมื่อขาดคุณก็เหมือนกับขาด เสาหลักของบ้านขาดแสงสว่างที่มาเติมเต็มชีวิตเขานะคะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเขาก็ไม่ได้ตื่นรู้นะ พลังงานวันนี้คุณได้หลุดพ้นแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะคนที่คุณแบบว่า Move on นะคะ move on จริงๆนะคะ พลังงานของคุณนะ The Sun นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาคนนั้นจะกลับมามีพลังงานหรือคุณ จะได้เดินทาง The Chariot ลาอัศวินไม้เท้า The Chariot 6ถ้วย หรืออาจจะคุณจะได้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณไปเองนะคะ ว่าจะให้คุณไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะคะ หรือคุณจะได้ไปสถานที่เก่าแก่พบเพื่อนฝูงเก่าแก่อย่างนี้นะคะ คนเดิมๆเก่าๆที่คุณแบบว่าเคยสมัยเรียนด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา2ใบแล้วนะคะ แล้ว The Sun ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แสงสว่างส่องจ้ามาถึงคุณแล้วค่ะ แล้วก็เทวดาเด็กล้อมรอบมีทั้งแบบว่า มีทั้งถ้วยทั้งเหรียญทั้งไม้เท้าทั้งแบบ ล้อมรอบดวงอาทิตย์คือพร้อมที่แบบว่ายื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะ The Sun ใบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ขยายด้วย6ถ้วยเห็นไหมคะ ถ้าคนที่แบบวางแผนจะแต่งงานก็ได้แต่งงานแล้วก็มีน้องแล้วนะคะ เนี่ยทั้งเหรียญทั้งถ้วยยื่นให้คุณนะคะ เห็นไหมคะไม้เท้าแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ ถ้าด้านความรักเก๋มองว่าคุณหลุดพ้นก็จริงคุณได้ตื่นรู้คุณได้หลุดพ้นจาก ความสัมพันธ์ที่ toxic สิกยื้อกันมาสักพัก แต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะสิคะเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีพลังงาน จะเป็นพลังงานของใครคนนั้นก็ได้นะคะ The Chariot แล้วก็ ราชาไม้เท้าแล้วก็ The Hangman นั่นแหละค่ะ แต่กลับมาครั้งนี้คุณแบบว่า ป้องกันตนเองนะคะ คุณไม่อยากจะกลับไปอยู่ที่เดิมๆเก่าๆ ถ้ากลับมาเขาต้องให้ความชัดเจนกับคุณหรือให้สถานะกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณ10ดาบคุณไม่อยากจะเอาแบบพลังงานลบๆเข้ามา คุณป้องกันตนเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยป้องกันคุณอยู่นะคะ10ดาบใบนี้นะคะ ที่เก๋บอกแล้วก็ขยายด้วย The Sun แล้วก็6ไม้6หรือเขาคนนั้นนะคะจะกลับมาแบบว่าเอาชนะใจคุณแล้วก็มาพร้อม The Sun พร้อมที่จะเติมเต็ม พร้อมที่แบบว่า มอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณวางแผนวางแบบคุณสิ่งที่คุณไม่คาดฝันก็ได้นะคะ พลังงานออกมาดีมากนะคะ เมื่อคุณเห็นคุณค่าตนเองเนี่ยนะคะเขาก็เพิ่งตื่นรู้เหมือนกัน คุณได้ตื่นรู้เขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไปพลังงานของเขา นะคะ นั่นค่ะเขาได้ถ้าสมมุติว่ามี3ดาบเขาได้คุณได้ไปจับ คุณได้ไป คุณได้ไป จับโป๊แตกพลังงานสามดาบได้ก็ได้นะคะ ถึงคุณแบบว่าเดินหันหลัง คุณยอมเสียสละอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณเก่งมากค่ะใจคุณเด็ดเดี่ยว คุณยื้อมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เป็นรักสามเศร้าเราสามคน ช่วงที่คุณคบกันอยู่นะคะ เขาดึงคนที่สามออกมา แต่ในใจเขาเลือกคุณแล้วนะคะ คุณเป็น The Sun เป็นแสงสว่างที่มาเติมเต็มของเขาเห็นไหมคะ มีดอกไม้สีขาวผูกไว้คือว่าเขารักคุณแบบบริสุทธิ์นะคะ รักคุณแบบไร้เงื่อนไข แต่เขาไม่สามารถเลือกได้ที่ผ่านมาคุณก็เลยพลังงานวันนี้คุณได้ move on ตัดจบ คุณรักตนเอง คุณเข้าใจแล้วนะคะ คุณกับเขายื้อกันมาสักพัก แต่คุณวันนี้นะคุณได้ตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี แต่พลังงานคนนี้ล่ะค่ะ คุณไปจับได้ก็ได้นะคะว่าเขาไปคบกับคนหลายๆคนก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณรู้แล้วคุณเข้าใจแล้วคุณจะไม่ไปยอมทำผิดศีลธรรมอย่างนี้นะคะ พลังงานของคุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่ศีลไม่เสมอกัน ท่านจะไม่ให้เข้าใกล้ตัวคุณ แล้วคุณเข้ามาครั้งนี้เขาก็ต้องใช้ความสามารถด้วยนะคะวันนี้นะคะ ใช้ความสามารถว่าคุณไม่ได้ง่ายเหมือนที่ คุณจิตใจดีมีเมตตาให้เขามาหลายๆครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้คุณเอาจริงนะคะ แล้วคุณก็มุ่งหน้ามุ่งตาคุณได้หลุดพ้นจริงๆนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยแล้วค่ะ เขาจะเดินทางมา เขาจะทำ งัดทุกวิถีทางให้คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ คุณมีสิทธิ์เลือกได้นะคะสองเห็นไหมคะ สองเหรียญ มีพลังงานคิดถึงคุณแบบว่าวนเวียนกลับไปกลับมา ที่ผ่านมาอาจจะเป็นแบบ เขาแบบว่าสับราง คุณก็ไม่รู้ว่าเขาดึงมือที่สามหรือเป็นรักปาร์ตี้ third party ก็ได้นะคะ อ่านตามไพ่นะคะ เพราะว่าคุณได้หลุดพ้นคุณเก่งนะคะ คุณสามารถได้เคลียร์ปัญหาที่มัน toxic คุณไม่สามารถจะไปยืนอยู่ในพื้นที่แบบว่า ไม่ยุติธรรมกับตัวเอง ไม่ผิดศีลธรรมอย่างนี้นะคะ คุณรักความยุติธรรม แล้วก็ถ้าคนไหนยิ่งนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญ จิตพื้นฐานของคุณราชนี คุณอยู่ยังไงคุณก็ดูดีนะคะ มีพื้นฐานแบบจิตใจดี มีเมตตาอยู่แล้วนะคะ รักครอบครัว รักใครรักจริงนะคะ ด้วยความดีของคุณนะคะ เขาไม่ยอมให้สถานะที่ผ่านมาคุณก็เลยแบบว่า ยอมถอย ไม่เข้าไปอยู่ในพื้นที่แบบรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ แล้วคุณก็เดินหันหลังออกมาแล้วนะคะ คุณได้ก้าวข้ามสะพาน คุณได้หลุดพ้น แล้วคุณมีแต่เดินหน้าต่อไป นั่นแหละค่ะ คุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย เป็นเสื้อเกราะ คอยชี้แนะคุณอยู่นะคะ ท่านคอยช่วยเหลือคุณ แล้วคุณก็ป้องกันตนเองไม่ ถ้าเขากลับมาครั้งนี้เขาก็ต้องใช้ความพยายาม พ่อเขาเป็นคนผิด เขาดึงมือที่สามเข้ามา ไม่มีใครผิดใครถูกแล้วค่ะ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าคุณต้องได้ผ่านบททดสอบว่าคุณ ถ้าคุณรู้คุณยิ่งแบบว่า ไปอยู่ในจุดนั้นนะคะ ก็ผิดศีลธรรม มันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ ไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ คุณรักความยุติธรรม รักความถูกต้องเป็นธรรม ยิ่งคุณคนไหนยิ่งปฏิบัตินะคะ นั่นแหละค่ะ คุณได้ตื่นรู้แล้วว่าการแบบว่าคุณได้เดินถอยหลัง ถอยหลังเพื่อจะมาอยู่ในพื้นที่ของตนเอง รักตนเองนั่นแหละค่ะ เป้าหมายของคุณทำงาน คุณจะไม่ให้พลังงานลบๆมาซอฟพลังงานของคุณ คุณยื้อมาสักพักหนึ่ง คุณเข้าใจพลังงานวันนี้นะคะ คุณได้ ประคับประคองมากันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง คุณก็เลยบอกตัดจบนะคะ คุณเก่งมากนะคะ คุณยืนหยัดด้วยตนเอง แต่เขานะสิคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะ ยังไงกับเขาต่อนะคะ เพราะว่าคุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ คุณเก่ง คุณได้ยื้อมาสักพัก แต่คุณได้ตื่นรู้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่แบบ นั่นแหละค่ะ คุณมีความสุขแล้วนะคะ คุณได้หลุดพ้นจากอะไรสักอย่าง คุณรู้เองนะคะ คุณได้ยื้อกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่วันนี้คุณได้เข้าใจการอยู่คนเดียว อยู่ในพื้นที่ของตนเอง ตั้งใจทำมาหากิน แล้วจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ว่าคุณทำงานอะไร แล้วก็จะมีการได้เงินก้อน แล้วก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน อย่างนี้ล่ะค่ะ แต่พลังงานบางพลังงานอยากกลับมาง้อขอคืนดี คนที่คุณบอก มุกออนบอกจบกันไปนะคะ เขาจะกลับมานะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนางฟ้าจะเป็นไกด์นำทางอะไรอีกคะ พลังงานดีมากนะคะ คุณได้หลุดพ้นนะคะ เมื่อคุณได้หลุดพ้นคุณจะ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้นะคะ คุณเห็นคุณค่าของตนเอง รักตนเอง อยู่ได้ด้วยตนเอง คุณมีกับไม่มีก็ คุณให้ความจริงใจกับเขา ให้ความรักความ คุณอาจจะถามเขาก็ได้นะคะว่า เขาต้องการยังไง คุณต้องการความชัดเจน แต่ เขา ตอบกลับมาว่า เขาให้ไม่ได้ก็ได้นะคะ คุณกับเขาคงถามกันแล้ว ก่อนคุณจะตัดสินใจอย่างนี้นะคะ คุณกับเขาคงคุยกันแล้วนะคะ เก่งมากค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ คุณเป็นคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ ท่านต้องนำ คนที่ศีลเสมอกันมานะคะ 1 ปีนับจากนี้ไปนะคะ แล้วอะไรจะดีขึ้นนะคะ คุณ ตอนนี้คุณ ปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจคุณอยู่นะ คุณเข้มแข็งบางพลังงานเข้มแข็งนะคะ ยังมีแค่ช่วงจังหวะ คิดถึงเขาอยู่ บางพลังงานก็จะ เดี๋ยวดูก่อนที่เขาว่า คุณพร้อมแล้วนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ พร้อมรักตนเอง พร้อมอยู่ เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในศีลในธรรมอย่างนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะแบบมอบสิ่งดีๆให้ตนเอง อย่างนี้นะคะ คุณรักตนเองแล้วคุณจะมอบแต่สิ่งดีๆให้ตนเอง คุณจะไม่ไป จมปักอยู่กับอดีตนะคะ คุณจะเดินหน้าต่อไป ถามเทวดาของคุณเห็นไหมคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆคนมีเทวดาปกปักรักษายิ่งคุณปฏิบัติทำชอบทำบุญ ท่านยิ่งมีพลังคอยช่วยเหลือคอย support คอยอุ้มชู คอยโกด คอยโอบอ้อม คอยกอดคุณปลอบประโลมคุณ เวลาคุณร้องไห้ เวลาคุณเศร้าใจ เวลาคุณ ไม่ว่าเรื่องอะไรอุปสรรคอะไรคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ลองนั่งสมาธิสักนาที2นาทีหลับตาลงคุณจะเข้าใจแล้วคุณสมองคุณจะโล่งคุณจะเข้าใจ คุณความรู้สึกของเรานั้นนะคะคุณจะเข้าใจเองวันนี้นะคะ ท่านคอย กอดคุณอยู่ท่านคอยแบบลูบแก้มลูบหัวคอยปลอบใจ ไม่ <coughs> คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณยังมีครอบครัวคุณยังมีคนที่รักคุณ สิ่งสำคัญคุณได้รู้แล้วรู้คุณค่าของตนเองรักตนเองคุณไม่อยากจะให้พลังงานลบๆ มาซอบพลังงานคุณ ตั้งใจทำมาหากินแล้วนะคะแล้วก็เลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวคุณเป็นคนกตัญญูด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะท่านคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ไม่ต้องกังวลเชื่อมั่นในความดีที่คุณทำนะคะเดินหน้าต่อไปแล้วก็รักตนเองแล้วคุณจะดึงพลังท่านจะคอยป้อนข้อมูลให้คุณเรื่อยๆคุณจะคิดออกว่าคุณจะทำยังไงนั่นแหละค่ะท่านคอยช่วยเหลือมาแบบว่าผ่านแบบ ผ่านมาได้หลายๆหลายๆทางช่องทางอย่างนี้นะคะ ท่านไม่ใช่ว่ามาแบบ ตัวเป็นตัวตนอย่างนี้นะคะ ท่านมีแบบว่าคุณจะสัมผัสได้เองนะคะ คุณทุกๆคนมีเซนส์เป็นของตนเองนะคะ พลังงานวันนี้คุณมีเซนส์แล้วนะคะ คุณได้หลุดพ้นคุณเก่งอ่ะ คุณมีความสุขนะคะ เก่งนะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเก่งนะหลุดพ้นแล้วนะคะ คุณถึงจุดอิ่มตัว คุณประคับประคองมาสักระยะหนึ่งก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยไม่คืบหน้า มีแต่ความเสียใจ มีแต่เวลาคุณร้องไห้ เวลาคุณ เสียใจนะคะ ท่านคอยแบบว่า เช็ดน้ำตาให้คุณนะคะ เทวดาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว บางทีบางครั้งนะคะ คุณก็ ไม่ต้องกังวลแล้วก็ โน หมายความว่าอะไรคะ บางทีบางครั้งก็รอ บางทีบางครั้งก็ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ บางทีก็ คุณก็ยังคิดวนเวียนกลับไปกลับมาหาเขาบางทีบางครั้งนะคะ แต่คุณเป็นคนเก่ง แต่ บางทีบางครั้งคุณก็ต้องแบบ ใจแข็งบอกว่าไม่ รอให้จิตคุณเข้มแข็ง สภาพร่างกายจิตใจฟื้นฟูสภาพจิตใจ คุณเป็นคนที่แบบฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ง่ายนะคะ ถ้าคุณมีพลังจิตที่เข้มแข็งนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณได้ผ่านแบบ หลายๆครั้งแบบ เขาทำกับคุณแบบว่าหลายๆครั้งหลายๆคราวอย่างนี้นะคะ คุณได้ ถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถ เยียวยาหัวใจตนเอง รอคอยวันที่จะได้เจอคนรักใหม่อย่างนี้นะคะ แต่พลังงานคนเขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ 6ถ้วยออกมา แล้วก็ มันขึ้นอยู่กับคุณว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นถามความรู้สึกของคุณ หรือถามในใจของคุณดูว่าคุณต้องการแบบไหน ไม่มีใครบังคับคุณได้ ไพ่แค่เป็นไกด์ไลน์นำทางปรับ เอาไปใช้แต่ละ ปรับปรุงเอาไปใช้ พลังงานบวกๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ